พี่อ้ำครับถ้าเกิดผมจะทำแบบว่าเคลือบเคลือบสีแล้วก็ไปติดฟิล์มอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
เคลือบแบบไหนหมายถึงหมายความว่าเราลงแว็กแล้วไปติดฟิล์มแบบนี้
เคลือบเคลือบ ครับ
หรือเคลือบเซรามิก
เคลือบเซรามิกพี่
จริงๆแล้วอ่ะก่อนที่เราจะ wrap ฟิล์มสีหรือไม่ว่าจะเป็น wrap ฟิล์มใสเนี่ยผิวรถต้องแห้งไร้ความมันกรณีอย่างรถคันนี้ที่จะต้องการ wrap สีเนี่ยเราใช้ N A C Silicone Off เป็นตัวเช็ดคราบมันต่างๆแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ที่แอลกอฮอล์ก็คือที่เราเช็ดแผลแหละ
อ่า ครับ
คือการที่เราจะเอาสติกเกอร์มาติดตัวผิวรถแบบนี้ให้มันติดได้ดีอ่ะผิวมันจะต้องแห้งผิวลื่นไม่ได้ติดฟิล์มมันยังไงก็ไม่อยู่คือยิ่งการที่เราเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกแล้วไปไปติดฟิล์มนะหลายคนจะเข้าใจกันแบบผิดๆเลย
อ่า
base น้ำยาเคลือบเซรามิกนะครับหรือ base กราฟีนน่ะมันจะมีแบบ base แข็งและ base ลื่นอ่าอย่างกรณีรถลูกค้าที่ร้านพี่ที่เคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกแล้วติดฟิล์มกันรอยเนี่ยส่วนที่เป็นติดฟิล์มกันรอยพี่มีการเคลือบเซรามิกก่อนแต่ว่าน้ำยาพี่เป็น base แข็งเรายังไม่เติมความลื่นเข้าไปถ้าเราเติมความลื่นมันจะติดฟิล์มไม่อยู่ฉะนั้นการที่เราจะติดฟิล์มไม่ว่าจะสีใสต้องรู้จักน้ำยาเราก่อนอย่างกราฟีนบางตัวที่ลื่นมากๆเนี่ยเคลือบไปเสร็จปุ๊บติดฟิล์มให้ตายยังไงก็ไม่อยู่
ครับ อืม
ประมาณนี้ครับผิวต้องแห้งต้องสะอาดถึงจะติดฟิล์มแล้วอยู่ดีครับ
เออพอดีผมเห็นโฆษณามาเขาบอกว่าบอกว่าเคลือบเคลือบแล้วติดฟิล์มทับไปอีกทีแล้วก็แล้วก็ติดฟิล์มเสร็จแล้วก็เคลือบอีกทีหนึ่งผมก็เลย
เห็นอีกแล้ว หมายความว่าติดฟิล์มเสร็จแล้วแล้วก็เคลือบกราฟีนเคลือบเซรามิกครับต่อ
เคลือบอีกทีหนึ่งครับผมก็เลยงงครับก็เลยแบบ
เป็นคำถามเมื่อวานลูกค้า
เออ
คัน บี เอ็ม ที่อยู่ข้างบนเขาถามพี่เหมือนกันบอกน้องอ้ำพี่ถามหน่อยดิเราเคลือบฟิล์มใสกันรอยไปแล้วเนี่ยเราสามารถเอากราฟีนมาเคลือบทับต่อได้เหรอพี่บอกว่ามันไม่ได้พี่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฟิล์มใสกันรอยที่เราใช้อยู่เนี่ยหรือแม้กระทั่งฟิล์มสีแบบเนี้ยเขาจะมีชั้น
ผมก็ยัง
top coat คือชั้นบนสุดของตัวฟิล์มเขาเป็นชั้นที่ปกป้องตัวฟิล์ม
ครับ
อ่าชั้นปกป้องตัวฟิล์มเขาจะมี top coat ถ้าอย่างฟิล์มใสจะมี top coat อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ไมครอนก็เป็นตัวที่
ครับ
self-healing รอยตัวเองได้เวลาฟิล์มมันเป็นรอยขนแมวอ่ะชั้น top coat เขาจะซ่อมแซมรอยตัวเอง
อ่าครับ
อ่าตรงเนี้ยมันมีความยืดหยุ่นแต่การที่เราเอาสารเคลือบแข็งไปเคลือบทับฟิล์มอีกทีนึง
อืมครับ
แม่งหมดคำจะพูดอ่ะจริงๆคือแม่งมั่วเอาตรงแม่งมั่ว
อืม อ่าครับ
สารเคลือบแข็งเราเนี่ยพอเราไปเคลือบทับฟิล์มมันทำให้ฟิล์มเสียหาย ชั้น top coat ของฟิล์มทำงานได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
การทำงานของฟิล์มจะแทบจะทำไม่ได้เลยดีกว่าจากฟิล์มที่มีความยืดหยุ่นนุ่มๆเนี่ยพอโดนสารเคลือบแข็งเข้าไปเป็นไงฟิล์มกรอบครับอายุการใช้งานฟิล์มก็สั้นเป็นการที่ให้ความรู้ที่ผิดอีกฉะนั้นฟิล์มใสกันรอยหรือฟิล์มสีทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีน้ำยาเคลือบของเขาโดยเฉพาะเป็นแค่สเปรย์ฉีดเคลือบเพื่อให้ตัวฟิล์มนั้นมีความชุ่มฉ่ำอ่าแต่อยู่จะเอาสารเคลือบกราฟีนไปเคลือบฟิล์มไม่ได้
กรอบครับ ครับผม อ๋อครับ
บอกเลยแม่งมั่วประมาณนี้เข้าใจนะ
โอเคครับขอบคุณครับพี่อ้ำ
โอเคครับ
ครับเสียเวลาทำงาน